นี่นะคะก็เทคนิคนะคะหาคู่นะคะ อันนี้บอกเลยว่าไม่ใช่แค่ผู้หญิงนะคะ ผู้ชายก็ต้องมีเทคนิคนะคะ นี่ครูบอกก่อนว่าลูกชายครูนะคะ อายุแค่ 13 14 คนโต 14 นะ คนเล็ก 13 นะคะเขายังมีเทคนิคหาคู่ที่สุดเจ๋งนะคะนะคะ เพราะอะไรคะครูถามลูกชายคนโตนะคะว่า ถ้าอยากมีแฟนเลือกได้จะเลือกแบบไหนนะคะ ลูกชายครูบอกว่าอยากได้สวยด้วยรวยเก่งฉลาดด้วยนะคะนะคะ ก็อยากได้ครบเลยนะคะ ถ้าเลือกได้ครูบอกว่าลูกเลือกได้แน่นอนค่ะเพราะลูกเป็นคนที่มีมาตรฐานและลูกเป็นคนดีค่ะนะคะพอครูลูกชายคนเล็กครูเดินออกจากห้องน้ำมาครูก็ถามเช่นเดิมนะคะว่า น้องชอนคะถ้าเกิดหนูมีแฟนหนูเลือกได้หนูจะเลือกแบบไหนนะคะ อยากได้สวยด้วยรวยเก่งด้วยฉลาดด้วยแล้วที่สำคัญนะคะ จะต้องช่วยเหลือผมได้ทุกเรื่องด้วยจำไว้นะคะ อันนี้นะคะ ลูกชายของครูอายุแค่ 13 14 ยังมีความคิดแบบนี้เลย พวกคุณนะคะ โตกันแล้วนะคะ บางคนถึงหัวงอกแล้วนะคะ คิดแค่นมโต นะคะ ฟิตดีหรือเด็กเอ้อนะคะแปลว่าคุณนั้นไร้สติปัญญานะคะ เด็ก 13 14 เขายังคิดได้เลยนะคะจำไว้นะคะ วันนี้ถ้าคุณเลือกแม่ของลูกไม่ดี ชีวิตลูกคุณมันพังแน่นอนนะคะถ้าคุณเลือกชีวิตเลือกแม่ของลูกดี ชีวิตลูกคุณมันปังแน่นอนนะคะ อันนี้อยู่ที่ผู้ชายเลือกนะคะ ว่าจะเลือกแบบไหนนะคะนี่ก็คือต้องดูแลต้องเช็คเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่อะไรก็เอานะคะ อะไรก็เอาไม่เอานะคะ เด็กๆยังคิดได้เลยนะคะ